สวัสดีครับเบอร์ขออนุญาตรายงานตัวครับและคลิปนี้นะครับเบอร์จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์กับเกมใหม่ๆบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับค่าย PG เขามีปิดปรับปรุงกันนะผมก็เลยมาตะลุยค่าย Plug Magic Play นะกับเกม Chilli Heat Megaways นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมพกทุนมาประมาณ 4,000 บาทนะครับ อ่ะ มันจะออกมาแนวไหนเนี่ยเดี๋ยวขอ auto spin ไปก่อนนะฮะ วันนี้ขอบวกสัก300แล้วกันนะ เอา ลุยกันว่าจะได้หรือไม่ได้ฮะเกมนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ลุยฮะ มา ฮีทมันขึ้นฮะ เป็นเกมที่ไฟโคตรจะลุกเลยนะเฮ้ย มาดูว่ามันจะร้อนแรงแบบชื่อเกมหรือไม่ฮะ เคเข้ามาครับ แหม อีก3 auto สุดท้ายฮะ ลุยกันไป เคมา ลงมา9ดีฮะ สวย มา ต่อไปเลยจัดไปแล้ว ขออีก10ครั้งฮะขออีก10ครั้งฮะ มา เดี๋ยวหมดนี่เดี๋ยวเราลองไปซื้อ free spin นะฮะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เอาดิ อีก4ครั้งฮะ โอ้โหนี้เข้า3ตัวสัญลักษณ์เลยฮะ มา ร้อนแรง ร้อนแรง เอาดิไปฮะไม่ก้าวไม่มา ลุยกันนะ ซื้อไปเลยฮะ เราไปซื้อกัน500 บาทครับ ชึบมามันจะเป็นยังไงฮะมันเป็นถุงเงินมาแบบนี้แล้วยังไงฮะ รีสปิน3ครั้งฮะ ยังไงเนาะ มาลายไหนครับ ต้องลองดูฮะ ซื้อไป500อันนี้คืออะไร อ๋อมันจะเปิดแถวมากับซอยยิกแบบนี้แล้วยังไงฮะ แล้วเกลือเหรอฮะ ชวิงมาครับไม่5 บาทอ๋อ พอมันขึ้นตัวสัญลักษณ์ใช่ไหมมันก็จะบวกเข้าไปให้อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วก็จะมีพวกสัญลักษณ์ลูกศรนะเพื่อมาแทนความหมายต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนะ ซื้อไป500ซื้อไป500ได้มา70โอ้บ้าบอจริง โอ้ขออีกรอบนึงได้ไหมเนี่ย ขอแก้ตัวอีกรอบนึงได้ไหมฮะ พูดตายตาย ที่ได้นะแบบนี้นะ อ้าว ขอจัดครั้งหนึ่งฮะ500 บาทเนี่ย เราซื้อสปินไป1,000นะ เมื่อกี้ได้มา70แหละ ซื้อสปินไป1,000นะฮะ เอาฮะเราจะได้ไปที่เท่าไหร่ฮะ ถ้าหมดรอบนี้เกลือคือพอนะ <laughs> โอ้ไม่ฝืนเล่นต่อฮะแบบนี้ ไม่น่ารอด มายังไงเนี่ย อึ๊บ ได้รี free spin เพิ่มมาอีกฮะ เพิ่มความเผ็ดร้อนฮะ อะไรเนี่ยลูกศรหลุนๆลงมายังไงครับโอ้โหอ๋อ เขาจะบวกให้เรา เอาว่ะ ได้อยู่ครับรอบนี้ฮะ เอาฮะได้เพิ่มมาอีกฮะ ยังไงฮะ มีต่อไหมฮะ ติดจากอู้อันนี้คูณ3ฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 1,200ฮะ เฮ้ย บวกมา300กว่านะบวกกับรอบแรกด้วยนะอีก70 บาทนะ ว่าซื้อ free spin ไป1,000ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ถึงเป้าแล้วเนี่ยนี่1,300แล้วเนี่ย นี่กำไรประมาณ375 บาทนะ เอาอีกดิ เฮ้ย เอาอีกเหรอ เฮ้ย มา ไม่ น่าจะหมดแล้วฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห Sensational ฮะ บวกไป 1,305 บาทเนี่ยกำไรสุทธิรวม2รอบนี้ก็ประมาณ375 บาท เอาถือว่าได้อยู่ฮะ ถือว่าได้อยู่ครับเกม Chilli Heat นะครับของค่าย Plug Magic Play นะครับส่วนใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องมักละเบ๋อGAMERด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ